สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ อีกแค่ไม่ถึง สอง อาทิตย์ก็จะเข้าปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะ คลิปนี้ปอยก็เลยจะมาแชร์เป้าหมายที่ปอยตั้งใจจะทำให้สำเร็จก่อนที่จะสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เผื่อใครที่มีเป้าหมายเหมือนกันจะได้มาทำไปพร้อมๆกัน เป็นกำลังใจให้กันค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเป้าหมายที่ปอยตั้งเอาไว้ ปอยเขียนเป็น mind map ลักษณะนี้นะคะ เป้าหมายที่ปอยตั้งใจจะทำให้สำเร็จมีอยู่สองอย่างค่ะ เพราะว่าเวลาเหลือไม่มากแล้วนะคะ เอาแค่สองอย่างที่คิดว่าสำคัญที่สุดก่อนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการจัดบ้านนะคะ ช่วงนี้ปอยไม่ค่อยได้จัดระเบียบบ้านเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าจะจัดบ้านให้เรียบร้อยก่อนปีใหม่นะคะ สำหรับการจัดบ้านปอยก็จะแบ่งเป็นการจัดระเบียบกับการทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ค่ะ ช่วงนี้ปอยช้อปปิ้งซื้อของเยอะนะคะ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ตั้งใจว่าจะทิ้งไปบ้างค่ะ ส่วนการจัดระเบียบทำความสะอาดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชั้นล่าง ห้องนอน แล้วก็ห้องทำงานนะคะ แล้วก็เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดน้ำหนักค่ะ จริงๆเป้าหมายอันนี้ปอยตั้งใหม่ทุกปีเลยนะคะ แต่ยังไม่สำเร็จสักทีค่ะ รอบนี้ปอยตั้งใจว่าจะทำอย่างจริงจัง ทำให้สำเร็จก่อนสิ้นปีนะคะ สำหรับการลดน้ำหนักเนี่ยปอยจะแบ่งเป็นสามอย่างค่ะ คือเขียน Diet Diary นะคะ ปอยตั้งใจจะเขียน ไดอารี่การควบคุมอาหารค่ะ วิธีนี้ปอยเคยใช้ได้ผลตอนปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็เลยตั้งใจจะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อย่างถัดมาคือการออกกำลังกายนะคะ ส่วนใหญ่ปอยจะชอบออกไปวิ่ง แล้วก็ออกกำลังกายในบ้านตามพวกวิดีโอ YouTube ค่ะ แล้วก็สุดท้ายกินคลีน กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเป้าหมายก็มีสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Diet Diary เนี่ย ปอยได้เริ่มเขียนไปหนึ่งวันก็คือวันนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะลองเปิดให้ดูนะคะ ที่หน้าแรกเนี่ย ปอยเขียนสิ่งที่ตั้งใจจะทำเอาไว้ค่ะ อย่างแรกก็คือทำ ไอ เอฟ นะคะ ที่ปอยตั้งใจจะทำคือ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ค่ะ คือพัก สิบหก กิน แปด นะคะ เริ่มตั้งแต่เที่ยงถึง สองทุ่มค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งใจจะดื่มน้ำให้ได้วันละ สอง ลิตรนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือการออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยเขียนไปได้วันหนึ่งก็คือวันนี้นะคะ เผื่อใครดูเป็นไอเดียนะคะ ทางฝั่งขวาเนี่ยปอยจะเขียนบันทึกอาหารที่กินค่ะ แล้วก็จะถ่ายรูปมาติดตกแต่งไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ปอยปริ้นใส่กระดาษสติกเกอร์ค่ะ ปริ้นแบบนี้ก็ประหยัดดีนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายอันนี้ปอยจะจดบันทึกพวกน้ำหนัก แล้วก็ไขมันต่างๆค่ะ อันนี้ปอยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักของ Xiaomi นะคะ มีพวกไขมันแล้วก็ บี เอ็ม อาร์ อะไรต่างๆค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ สำหรับพิกัดเครื่องชั่งเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ สำหรับ Diet Diary คร่าวๆก็มีประมาณนี้ค่ะ และตั้งใจตกแต่งให้น่ารักนะคะ จะได้รู้สึกว่าอยากทำทุกวันค่ะ เอาไว้เดี๋ยวก่อนสิ้นปีสำเร็จไม่สำเร็จยังไง เดี๋ยวปอยจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ